สวัสดีค่ะรุ้งนะคะสำหรับคลิปนี้รุ้งจะมาพูดเกี่ยวกับความแตกต่างในการซื้อประกันกับตัวแทน ONLINE หรือ OFFLINE นะคะ คือถามว่าถ้าในการทำงานของรุ้งแล้วเนี่ยไม่ว่าจะ ONLINE หรือ OFFLINE เนี่ย เหมือนกันเลย คือเป็นการดูแลลูกค้าเหมือนกัน มีการตามการจ่ายเบี้ย การกรอกข้อมูล การพูดคุยคือสามารถแบบโทรคุยหรือว่าไลน์หาลุงได้ตลอดเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าลูกค้าบางท่านที่อาจจะอยากเจอส่วนแบบส่วนตัวอยากแบบสัมผัสกายตาเนื้อกันก่อน ก็คือสามารถทำได้ ซึ่งลุงก็จะ base ที่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ถ้าใครสะดวกอยากพบลุงแบบตัวต่อตัวก็คือสามารถแจ้งได้นะคะ แล้วก็ จริงๆขั้นตอนการทำประกันเนี่ย ถ้าสมมติเจอตัวมันอาจจะเปิด option ในการที่ลูกค้าไม่ต้องกดลิงก์ยืนยันตัวตนนะคะ มันก็จะเป็นการเสียบบัตรประชาชนเข้าในระบบของบริษัทนะคะ จะมี DIP chip ซึ่งลุงจะต้องทำผ่านระบบหลังบ้านนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือลูกค้าแจ้งเลข OTP แล้วก็เซ็นลายเซ็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่จะแตกต่างกับ ONLINE นะคะ ซึ่ง ONLINE เนี่ยจะต้องเป็นการ ยืนยันตัวตนผ่านระบบลิงก์บริษัทนะคะ ซึ่งจะส่งไปทาง SMS และอีเมล ก็จะเป็นขั้นตอนประมาณนี้นะคะ ส่วนระยะเวลาในการอพอส่งเรื่องไปแล้ว พอแจ้งว่าผลพิจารณาเป็นยังไงอะไรแบบนี้ อันนี้ลุงก็จะแจ้งทางช่องทางติดต่อใน LINE โดยส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องกังวล ส่วนบางทีถ้าลูกค้ามีเหตุ admit นะคะอันเนี้ยคือโดย basic จะ สามารถใช้ที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะ ก็ อาจจะแจ้งลุงเพิ่มเติมเพื่อลุงจะได้ช่วยประสานงานกับทางโรงพยาบาล แล้วก็บริษัทให้ในการ เคลมเพื่อให้smooth ที่สุด ประมาณนี้นะคะ ส่วนถ้าใครที่อยากเจอลุงนะคะ หรืออยากคุยกับลุงทาง ONLINE ก็ได้นะคะ คือได้เหมือนกัน ก็สามารถ add ไลน์มาพูดคุยกับลุงได้นะคะ ที่ Line @BLATeamA ค่ะ